ศีลห้าเมื่อกี้เรารู้แล้ว แม่บอกแล้วศีลห้ามีอะไรบ้างข้อหนึ่ง ห้าม ห้ามอะไร ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เออทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหม พอทำได้แต่ยังไม่ครบ แต่ก็ค่อยเป็นไปนะลูกนะค่อยๆพัฒนานะไม่มีใครทำได้ทั้งหมดทุกข้อหรอกบางวันอาจจะผิดบางข้อบางวันอาจจะผิดสองข้อแต่เราทำให้ได้ที่เรียกว่าเสถียรค่อยๆพัฒนาตัวเองนะแล้วเราก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีศีลครบเพราะศีลครบบอกแล้วว่าเราก็จะมีความสุขไงเราจะเจอคนมีศีลและชีวิตเราก็จะเจริญนะศีลเนี่ย ทำให้ชีวิตเราเจริญนะลูกเข้าใจเปล่า แม้แต่การที่แม่บอกแล้วบอกว่าผิดศีลตั้งแต่ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย มันทำลายชีวิตเราหมดเลย แม้แต่การดื่มสุราเนี่ย บางทีเราต้องเข้าสังคมใช่ปะเรายังต้องกินอยู่เราต้องมีหน้าที่การงานตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดเราขาดสติเมื่อไหร่นะ เราอาจจะเป็นเรียกว่าไปฆ่าคนตายได้ เราอาจจะขับรถชนคนตายได้ประมาทนะเพราะว่าสติไม่มีเพราะว่าเมา และอาจจะไป ไปอยู่ใกล้ชิดใครแล้วนึกว่าเป็นเมียตัวเองเป็นผัวตัวเองอะเป็นชู้ได้อะ ผิดศีลข้อสามอีกปะ ใช่ปะ และพูดจาก็พอเมาก็เพ้อเจ้อ พูดจาโกหกได้ด้วยเพ้อเจ้อไปอีกผิดศีลข้ออะไรอีกเออ ใช่ปะพอเมาบางทีขาดสติรถใครเขาจอดอยู่กระเป๋าตังค์ใครเขาวางอยู่กูไม่รู้กูนึกว่าของกูไงก็กลายเป็นลักขโมยได้อีก ต้นเหตุแห่งความผิดศีลหมดเลย
หมดเลย
ใช่ไหมทุกข้อเลย <laughs> ได้หมดเลยถ้าเมาใช่ไหมลูกแต่ว่าแม่ถึงบอกว่าแต่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะบอกว่าไม่ให้กินเลยแต่ถ้าเรายังกินอยู่เนี่ยเพราะว่าเราอะไรอะ
สังคมครับ
เรามีสังคมและเรา เหมือนกับว่า ไอ้นี่มันมานานแล้วไง กินมันมานานแล้วเราไม่อยากเราสะสมมันไว้เยอะแล้วใช่ไหม เราก็เลยไม่อยากแบบว่า ทิ้งไปปล่อยมันจะง่ายยะมันจะเลิกเลยมันยากนะจริงปะ มันเหมือนมีอะไรอาวรณ์อยู่ <laughs> ยังมีความผูกพัน ต้องค่อยๆลดไง จากที่เราแบบว่ากินทุกวันก็เหลือแค่อาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละวันก็เหลือเดือน อาทิตย์ละวันเว้นอาทิตย์ละเว้นอาทิตย์อย่างเงี้ยใช่ปะค่อยๆเป็นไปไงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยดีขึ้นนะแม่คิดว่าทุกคนที่แบบว่ายังยังไม่ว่าจะอย่างเงี้ย
ครับ
ถือศีลได้ครบไหม
เกือบครบครับ
ขาดข้อไหน
ก็มีสังสรรค์เล็ก
อ๋อแต่ก็ต้อง แต่ก็ต้อง
นิดเดียว
นับแต่นี้ก็ต้องมากขึ้นนะ ที่เราจะต้องมาเคร่งมากขึ้น เพราะว่าเราเรารับบูชาครูแล้วเราต้องทำความดีถวายนะ
ก็ ก็บอกคุณครูว่าถ้ารักคุณครูก็จะลดงดเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่
เออเว้นสัตว์ใหญ่ <laughs> แต่ว่าศีลห้าเนี่ยเราก็ต้องถวายท่านด้วยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทุกวันก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ว่า
ไม่ตึงเกินนะ อันนี้แม่ไม่อยากยึด ยึดไปก็ทุกข์นะ เอาเท่าที่ทำได้ เท่าที่เราทำได้ เพราะยังมีสังสรรค์
นิด นิดหน่อย
ยังมีสังคม ยังมีแบบว่าดื่มไวน์ แต่เราต้องรู้กาลเทศะ แต่เราไม่ให้มันดื่มเรานะ ไม่ให้มันกินเรานะ
ขอไม่แค่
พอกินเราปุ๊บ เดี๋ยวผิดหมดเลย
ครับ
ผิดศีลทุกข้อเลยใช่ไหม
มีห้าข้อหมด
<laughs> หมดห้าข้อแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วนะ
ครับ
เออ ข้อ ข้อเนี้ยแรงที่สุดนะ จริงนะ กินเหล้าเนี่ยแรงที่สุดเลย ที่มันจะทำ ทำลายเราหมดทุกอย่างเลย แต่พูดจาโกหกเนี่ยก็ยังขาดความเชื่อถือ ถ้าเราพูดจาโกหกเพ้อเจ้อคนก็ขาดความเชื่อถือใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม กลายเป็นเหมือนพูดแล้วไม่
ไม่มีน้ำหนัก
ไม่มีน้ำหนักแล้ว ขาดความเชื่อถือจะทำธุรกิจกับใครก็ไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
ไม่ได้
อันนี้เข้าใจแล้วนะ ในศีลห้าที่เราจะต้องทำให้ได้ แต่ถ้าเกิดใครทำได้ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะ แม่จะบอกแล้ว บอกแล้วใช่ปะ แต่เราค่อยๆคลาย คลายออก คลายออก
ลดละเลิก
เออ ลดละเลิก สัญญาไหม สัจจะ
สัญญาต่อหน้าอาจารย์ครู
ธรรมดาว่า
ครับ
<laughs> ต่อหน้าพานครูตัวเองที่จะเอากลับไปบูชาด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่าเราจะต้องมีศีลห้า พอเรามีศีลห้าเนี่ย ไม่มี ไม่ผิดศีลสามใช่ปะ
ครับ
คู่ชีวิตมีความสุขไหม
มีสุขมากครับ
แล้วรักกันไหม
รัก
โอ้ รักสุดด้วย <laughs> ปลื้มเลย อันเนี้ยก็คือทำให้เรามีความสุขแล้วก็ความสบายใจมากขึ้นนะ ก็สาธุนะ แล้วก็ทำให้เรามีเวลาที่เราจะเอามาเรียกว่าสร้างสรรค์ชีวิตเราอะ ถ้าเกิดสมมติว่ามี มีกิ๊กอะ ต้องแบ่งเวลาไปให้กิ๊กป่ะ
ไม่เคยมีครับ
เอากูทำอีกคน นี่อะ ถ้ามีกิ๊กอะ เราต้องแบ่งเวลามั้ย เสียเวลาต้องไปคุยมั้ย เสียมั้ย เออ ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีกิ๊กไม่มีอะไร เวลาเราเอาไปทำมาหากิน หรือว่าทำความเจริญให้กับครอบครัวเราได้ปะ ไม่เสียเวลาเนาะ ใช่ไหม ถ้าคุยมากก็เสียเวลาใช่ไหม ใช่ปะ ถ้าสมมติว่ามีผู้ชายหลายคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุยหลายคนจนไม่มีเวลาทำอะไรเลยอะ จนไม่มีเวลาสวดมนต์เลยอะ ไม่มีเวลานั่งสมาธิเลยใช่ปะ แม้แต่เวลากินยังไม่มีเวลากินเลยอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วนะ ให้พอดีนะ ถ้าเราซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงจงรักภักดีต่อคู่เราอ่ะ มันก็จะเจริญช่วยกันนะทำมาหากินมันก็จะรวยขึ้น นี่แหละคือผลแห่งศีล เข้าใจไหมลูก แล้วเราก็จะรวย ไม่มีใครทำให้เรารวยได้นอกจากตัวเรา
ใช่ครับ
แล้วเราต้องทำมาหากินแล้วเรามีศีลตรงเนี้ย ศีลก็จะหนุนนำเรา นะลูกนะ สาธุ สาธุ